ไปด้วย
เงียบเงียบดีติ้งดีติ้ง เฮ้ยตองเร็วตองเร็ว
ลานนี้ ติงมาแล้วเร็วเร็วเร็วมาตรงนี้ เร็วเร็ว เหนื่อยมากเลยเหนื่อยมากเลย เหนื่อยมากนะ
โอเคตอนนี้นะคะ จะอยู่อีกฝั่งนึง เราจะเดินไปตรงนั้น
ตอง
เดี๋ยวเราให้น้องวิ่งมาฝั่งนี้ก่อนนะคะทุกคน เอาเลยสู้เริ่มเลย
ช่วยใครแน่ช่วยใครแน่ เสียวน่ากลัว
ลองอันนั้นดีไหมหรือลองอันนี้
น่ากลัว น่ากลัว
มาเลยมาเลย
ติงมาแล้ว
เอาลงทางไหนครับเนี่ย
ออกไป ออกไป
เอา เอาทางนี้ไม่ลงเลยวะเฮ้ยอะทางนี้มันไม่ลง
อิงติง
ค่ะ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้คนเดียวไหนบอกว่าอยากมาเมกาฮาร์เบอร์แลนด์ที่ชั้นหกไอคอนสยามไง
ก็พี่ๆเขาวิ่งหนีหมดเลยอ่ะ
กว้างขนาดนี้เราจะไปหาพี่ๆเขาที่ไหนเนี่ยโตแล้วไม่ช่วยกันดูแลน้องเลยวันหลังจะไม่พามาแล้วเนี่ย หายไปไหนกันหมดเนี่ย
นั่นสิคะ นั่นไงพี่อองตอง
อองตอง
ค่ะ
มาเล่นแบบนี้แล้วทำไมทิ้งน้องอยู่คนเดียวล่ะ
ก็เมื่อกี้หนูเห็นน้องวิ่งตามหนูก็เห็นน้องวิ่งตามทันน่ะหนูก็เลยไม่ได้สนใจอ่ะ
เอาน้องไปเล่นด้วยไป ขอโทษน้อง
ค่ะ อิงติงพี่ขอโทษ
โอเค
อิงติงตะกี้พี่ขอโทษนะ
โอเค
แล้วพี่วินเนอร์ไปไหน
ไม่รู้ พี่วี
ตกใจหมดเลย
ติงขอโทษนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปเล่นด้วยกัน ไหนตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ที่นะคะก็คือเมกาฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ ที่ชั้น หก ที่ไอคอนสยามนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ในธีมอะไรคะ
ในธีม Little Thailand นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะมีเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยนะคะ
กิจกรรมที่นี่มีมากมายเลยนะคะ สนใจก็อย่าลืมมาที่นี่นะ ที่ไหนนะย้ำอีกทีสิ
ที่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์ชั้น หก ไอคอนสยามค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปเล่น ไปเล่นตรงนู้นไปเล่นตรงนู้นไปเล่นตรงนู้น
เรายังไม่ได้เล่นเลย